นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านเรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดการฝังศพเมื่อเห็นพ่อของเขาเช่นนั้นหลิงเฟิงก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวแต่เขาก็ยังพยักหน้าไอ้สารเลวฉันบอกให้คุณกลับไปคิดที่บ้านแต่คุณยังไม่อยากกลับใจฉันจะทุบตีคุณให้ตายหลิงเจิ้นฉวนพูดหยิบเก้าอี้ขึ้นมาแล้วกระแทกไปที่ร่างของหลิงเฟิงและอุจจาระแตก เฉินผิงผงะไปครู่หนึ่งเขาไม่คาดคิดว่าหลิงเจิ้นฉวนจะโหดร้ายกับลูกชายของเขาเช่นนี้มันทำให้เขาลังเลเล็กน้อยว่าจะพูดอะไรดีเท่าหลิงหยุดเร็วเจ้าจะทุบตีลูกชายของเจ้าให้ตาย หวังหุ้ยหยุดหลิงเจิ้นฉวนอย่างสิ้นหวังแต่หลิงเจิ้นฉวนไม่ได้ยินเขาแค่ทุบหัวและหน้าหลิงเฟิงทำให้หลิงเฟิงหอนเหมือนผีและหมาป่า คุณเฉินฉันจะให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกจากนี้ฉันจะหาทางขัดขวางเรื่องของนายเฉินหลิงเจิ้นฉวนมองไปที่ chenping แล้วพูดฉันจะดูแลกิจการของตระกูลเว่ยด้วยตัวเองและนายกเทศมนตรีหลิงไม่ต้องกังวล chenping มองไปที่หลิงเฟิงซึ่งถูกทุบตีอย่างสาหัสแล้วพูดต่อว่านายน้อยหลิงแค่สอนให้เขาได้รับบทเรียนและให้เขาได้รับค่าตอบแทนปรับปรุงความจำของคุณเดิมที chenping เป็นฆาตกรแต่เมื่อเห็นลิ่ง เจิ้นฉวนแบบนี้ความโกรธของเขาก็ลดลงมากและอาจกล่าวได้ว่าลิ่งเฟิงมีพ่อแม่ที่ดีจริงๆหลังจากออกจากบ้านของลิ่งเจิ้นฉวนแล้ว chenping ก็รีบกลับไปที่บ้านของซูอีกครั้งซูยูกี้ ต้องการความสะดวกสบายมากกว่านี้เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ ในอีกด้านหนึ่งของโรงพยาบาลฮงเฉิงในตอนกลางคืนตระกูลเว่ยได้ข่าวว่าเว่ยคุนนานหัวหน้าตระกูลเว่ยมาพร้อมกับหัวหน้าตระกูลเว่ยสิบคนด้วยตนเอง สิบคนนี้แต่งตัวเรียบร้อยขมับปูดและดูเหมือนพวกที่เก่งที่สุด เมื่อมองไปที่ลูกชายของเขาบนเตียงในโรงพยาบาลใบหน้าของเว่ยคุนานก็น่าเกลียดมากในเมืองเล็กๆอย่างฮงเฉิงยังมีคนที่กล้าโจมตีลูกชายของเขาพ่อครับในที่สุดพ่อก็มาถึงผมไร้ประโยชน์ขาผมไร้ประโยชน์ ผมเชื่อมต่อไม่ได้แล้วเมื่อเห็นเว่ยคุนอันกำลังมาเว่ยเทาก็ร้องออกมาทันทีอย่าร้องไห้เลยหาอะไรทำเว่ยคุนานมองดูเว่ยเต๋าอย่างแข็งขันคุณมัดผู้หญิงในตระกูลซู คุณคิดว่าคุณจะอยู่ยงคงกระพันหรือไม่เมื่อเห็นอย่างนั้น เว่ยคุงรู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องแล้วเว่ยเต๋ากลัวมากจนไม่กล้าพูดหลังจากถูกตำหนิหลังจากการตำหนิดวงตาของเว่ยคุนั่นเป็นประกายด้วยความทุกข์ใจ เขาเป็นลูกชายที่มักจะอยู่ในอุ้งมือของเขา เขาจะทนทุกข์ทรมานได้อย่างไร อาชญากรรมดังกล่าวไปหาผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้เว่ยคุณานพูดกับลูกน้องคนหนึ่งของเขาไม่นานลูกน้องคนนั้นก็เดินเข้ามาพร้อมกับคุณหมอใส่แว่นและเสื้อคลุมสีขาว คนคนนี้คือผู้อำนวยการโรงพยาบาล คุณเป็นคณบดีเว่ยคุณานถามอย่างเย็นชาประธานเหวยฉันคือคณบดีคณบดีพูดพร้อมกับขาสั่นด้วยความตกใจ ขาของลูกชายฉันเป็นอย่างไรบ้าง คุณเหวยขาของมิสเตอร์เหวยถูกทุบโดยใครบางคนโดยใช้กำลังภายนอก และกระดูกน่องทั้งหมดก็ถูกทุบไม่มีทางที่จะเชื่อมต่อได้จากนี้ไปเราคงได้แต่พึ่งพาไม้ค้ำ คณบดีอธิบายอย่างระมัดระวัง ขยะเว่ยคุณนานตบคณบดีอย่างรุนแรง ฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะใช้วิธีไหนรักษาขาลูกชายฉัน ไม่งั้นฉันจะฆ่าครอบครัวคุณ พอรึบ คณบดีคุกเข่าลงกับพื้นขอร้องอย่างขมขื่น คุณเหวยโรงพยาบาลของเราไม่มีทางอื่นจริงๆคุณสามารถขอให้คุณเหวยไปโรงพยาบาลใหญ่หรือไปต่างประเทศอาจจะมีทางแม้ว่าคุณจะฆ่าฉันฉันก็ทำไม่ได้อะไรนะเว่ยคุณนั่น มองมองคณบดีอย่างนั้นโดยรู้ว่าไม่มีทางอื่นสำหรับโรงพยาบาลนี้จริงๆเขาไม่ได้ทำให้คณบดีลำบากแต่สั่งคนรับใช้ว่าไปเตรียมรถและส่งนายน้อยกลับไปที่เมืองหลวงของจังหวัดเพื่อรับการรักษา ในไม่ช้าเว่ยเต๋า ก็ถูกส่งตัวไปในขณะที่เว่ยคุนั่นมองทิวทัศน์ยามค่ำคืนของฮงเฉิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเฉยเมยและพูดว่าถ้าคุณกล้าที่จะทำให้ขาลูกชายของฉันพิการฉันจะให้หงเฉิงทั้งหมดถูกฝังไปกับเขาจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่สองเก้าสองสมบูรณ์แบบคุณวิลล่าของซูเฉินผิงอยู่ที่นี่กับซูหยูฉีมานานแล้ว ซูหยูฉีมีจิตใจที่ดี แต่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงตอนที่ chenping ฆ่าเซียวเล่ เธอยังคงมีความกลัวอยู่ ในช่วงอาหารเย็น chenping ยังพักที่บ้านของซูเพื่อรับประทานอาหารเมื่อหลายคนกำลังรับประทานอาหาร คนรับใช้รีบเข้ามากระซิบบางอย่างที่หูของซูเวนซอง ใบหน้าของซูเวนซองเปลี่ยนไปและทั้งตัวของเขาก็มืดมนทันทีพ่อเกิดอะไรขึ้น ซูหยูฉีถามอย่างสงสัยไม่เป็นไรบริษัทมีบางอย่างที่ต้องทำฉันจะจัดการให้พวกนายกินข้าวกันต่อ ซูเหวินจงลุกขึ้นแล้วพูดกับเฉินปิงว่าเฉินผิงคืนนี้คุณพักที่นี่ได้ไหมฉันไม่ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่สบายดีดูหยูฉีพ่อซูหยูฉีหน้าแดงทันทีลุงไปเถอะผมจะดูแลหยูฉีอย่างดี เฉินปิงพยักหน้าหลังจากที่ซูเวนซองเดินออกไปความหนาวเย็นก็ปะทุขึ้นจากร่างกายของเขาทันทีเรียกบอดี้การ์ดทั้งหมดของตระกูลซูแล้วตามฉันมาบอดี้การ์ดมากกว่า ยี่สิบ คนติดตามซูเวนซองตรงไปที่โรงแรมรีเก้า ในเวลานี้เว่ยคุนานกำลังนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวสุดหรูในรีเก้าโฮเทลดื่มชาและรออย่างเงียบๆและนอกห้องส่วนตัวของโรงแรมมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนอนอยู่ทั่วพื้นนี่คือผลงานชิ้นเอกของเว่ยคุนาน เมื่อซูเวนซองมาถึงโรงแรมเขาเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกรีดร้องไปทั่วและความโกรธของเขาก็รุนแรงขึ้น หัวหน้าเว่ยฉันเป็นแขกจากแดนไกลหากคุณไม่ดูแลลูกน้องให้ดีบอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรซูเหวินจงเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องส่วนตัวมองไปที่เว่ยคุนานอย่างเย็นชาทำมัน เว่ยคุนานเยาะเย้ยฉันไม่ได้ฆ่าพวกเขาฉันเห็นหน้าคุณแล้วลูกชายของฉันขาพิการฉันคิดว่าคุณรู้แล้วตอนนี้คุณมอบตัวคนที่ทำให้ขาลูกชายฉันพิการฉันสามารถไว้ชีวิตครอบครัวซูของคุณดวงตาของซูเหวินจงเปลี่ยนเป็นเย็นชา ลูกชายของคุณลักพาตัวลูกสาวของฉันไป ฉันเพิ่งทำให้ขาของเขาพิการซึ่งถือว่าเบาแล้วที่นี่คือหงเฉิงไม่ใช่เมืองหลวงของมณฑลฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ซูเหวินจงตัดสินใจแล้วรับทุกสิ่งไว้กับตัวเองและอย่าให้ chenping ตามมาซูเวนซองชัดเจนมากเกี่ยวกับอำนาจของตระกูลเว่ยหาก chenping ตกเป็นเป้าหมายของตระกูลเว่ยมันจะจบลงอย่างเลวร้ายในอนาคต ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วถ้านี่คือหงเฉิงละถ้าฉันขยี้คุณจนตายมันก็เหมือนกับการขยี้ตัวเลือดวุ้ยคุณอันหัวเราะเสียงดังลุกขึ้นทันทีและพูดว่าอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ฉันทำเพื่อเธอแล้วโอกาสของเธอถ้าเธอไม่ฉวยก็อย่าหาว่าฉันหยาบคายฉันพูดแล้วลูกชายของคุณลักพาตัวลูกสาวของฉันและมันง่ายที่จะสูญเสียขาของเขา ถ้าคุณต้องการแก้แค้นก็มาหาฉันสิซูเหวินจงกัดฟัน วางแผนที่จะออกไปให้หมดตกลงดวงตาของเว่ยคุณานหรี่ลงในเมื่อคุณต้องการตายฉันจะช่วยคุณทันทีที่คำพูดของเว่ยคุณนานล้มลงกับพื้นปรมาจารย์สิบคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าทันที บอดี้การ์ดกว่า ยี่สิบ คนที่นำโดยซูเวนซองก็ต่อสู้ด้วยกันโดยครอบครองความได้เปรียบอย่างแท้จริงในด้านจำนวน แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีบอดี้การ์ดมากกว่า ยี่สิบ คนของตระกูลซู ทั้งหมดล้มลงกับพื้นร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดไม่มีใครเลยที่สามารถยืนขึ้นได้และมองดูผู้คนที่เว่ยคูนั่นพามาไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย ช่องว่างของความแข็งแกร่งนี้ใหญ่เกินไปมันเหมือนกับผู้ใหญ่กำลังตีเด็กสี่หรือห้าขวบไม่มีแรงกดดันเลยใบหน้าของซูเวนซองน่าเกลียดมากและร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ซูเวนซองยังคงยืนนิ่งและไม่วิ่ง ฉันจะถามคุณอีกครั้งมอบตัวคนที่หักขาของฉันเว่ยคุณนานมองไปที่ซูเวนซองด้วยความดูถูกเหยียดหยามและพูดว่าฉันทำให้ขาลูกชายคุณพิการ หากต้องการแก้แค้นมาหาฉันเดี๋ยวนี้ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้จัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่สองร้อยเก้าสิบสามชายคนหนึ่งเดินพร้อมน้ำชาอย่าคิดว่าฉันไม่กล้าฆ่าคุณ เว่ยคุณนานขมบดคิ้วถือกริชที่คมกริบไว้ในมือแล้วกดไปที่คอของซูเวนซองโดยตรง รู้สึกถึงความเย็นของกริชขาของซูเวนซองเริ่มสั่นไม่มีใครไม่กลัวความตายและซูเวนซองก็กลัวในเวลานี้เช่นกัน แต่เขาไม่สามารถจับมือ chenping ได้ คุณเหวยทำไมคุณมาถึงหงเฉิงโดยไม่แจ้งชายชราเพื่อที่ฉันจะได้ติดต่อกับคุณเหวย เมื่อเว่ยคุณอันวางกริชลงบนคอของซูเหวินจงก็มีได้ยินว่ากู่เหวินเทียนรีบไปทันที กู่เหวินเทียนมองไปที่บอดี้การ์ดของตระกูลซูที่กำลังร้องโหยหวนอยู่บนพื้นและมองไปที่กริชในมือของเว่ยคุน่านแล้วพูดด้วยรอยยิ้มจางๆว่าคุณเว่ยผู้ชายคนนี้ที่เพิ่งมาที่ฮงเฉิงใช้มีดและปืน เกิดอะไรขึ้นเรานั่งคุยกันเรื่องนี้ได้อากู่เหวินเทียนก้าวไปข้างหน้าและรับกริชจากมือของเว่ยคุนอันกู่เหวินเทียนเคยเป็นเจ้าหน้าที่ในเมืองหลวงของจังหวัดดังนั้นเขาจึงมีมิตรภาพกับเว่ยคุนนาน แต่ตอนนี้เขาเกษียณแล้วอิทธิพลของเขาน้อยลงมากอย่างไรก็ตามเว่ยคูนานยังทำหน้าให้กูเวนเชียนและกลับไปนั่งที่ที่นั่งของเขาอีกครั้งประธานาธิบดีซูนั่งลงด้วยเรามีเรื่องต้องคุยกันกูเหวินเทียนขอให้ซูเหวินจงนั่งลงต่อหน้าผู้สร้างสันติเช่นกัน ซูเหวินจงพยักหน้าและนั่งลงตามที่กู่เหวินเทียนพูดกูเวนเชียนนี้ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์บนถนนซูเวนซองซูเวนซองรู้ว่าด้วยความแข็งแกร่งของตระกูลซูเขาจะไม่สามารถเอาชนะตระกูลเว่ยได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงแจ้งกูเวนเชียนเป็นพิเศษให้เข้ามาไกล่เกลี่ย คงจะดีมากหากสามารถแก้ไขได้ด้วยเงินโดยไม่ต้องต่อสู้ และซูเหวินจงก็ไม่อยากตายเช่นกัน คุณเว่ยฉันก็ได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน อันที่จริงมีบางอย่างผิดปกติกับเหตุการณ์นี้ ตอนนี้เรื่องได้ออกมาแล้วเรามาหารือกันเพื่อหาทางแก้ไขฉันคิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะขอให้คุณซูตั้งค่าโต๊ะต่อหน้าทุกคน ฉันขอโทษคุณและชดเชยให้นายเว่ยอีกคุณพูดว่าตราบใดที่ตระกูลซูยังทนได้ฉันเชื่อว่าคุณซูจะไม่ปฏิเสธ หลังจากนั่งลงแล้วกูเวนเชียนก็เดินตามเว่ยคุนั่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา กูกูคุณคิดว่าตระกูล เว่ยของฉันขาดแคลนเงินหรือไม่ เว่ยคุณนานยกริมฝีปากขึ้น นี่ กูเหวินเทียนแทบสำลักใบหน้าของเขาฉายแววลำบากใจแต่เขาก็รีบหัวเราะต่อไปและพูดว่าตระกูลเว่ยร่ำรวยและมีอำนาจ แน่นอนว่ามันไม่ได้ขาดแคลนเงินคุณเว่ยบอกฉันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ ทำเพื่อให้คุณมีความสุขมอบตัวคนที่หักขาลูกชายของฉันและซูยู่ฉีจะดูแลลูกชายของฉัน เป็นเพราะเธอที่ทำให้ลูกชายของฉันกลายเป็นแบบนี้ อัศเจรีอัญประกาศคู่เว่ยคุณนานมองไปที่ซูเวนซองอย่างเย็นชาความต้องการที่ทำนั้นมากเกินไปดูเหมือนว่าเขาจงใจทำให้ซูเหวินจงโกรธ แน่นอนว่าหลังจากได้ยินคำขอของเว่ยคุณนั่นแล้วซูเวนซองก็ตบโต๊ะทันทีและพูดว่าเป็นไปไม่ได้ลูกชายของคุณลักพาตัวลูกสาวของฉันไปและตอนนี้คุณยังต้องการให้ลูกสาวของฉันดูแลเขาอย่าฝันไป ฆ่าฉันตอนนี้ถ้าคุณมีความสามารถใช่คุณคิดว่าฉันไม่กล้าทันทีที่เว่ยคุณนานพูดจบปรมาจารย์ตระกูลเว่ยทั้งสิบคนก็ล้อมรอบซูเวนซองทันที คุณเว่ยโปรดปลอดภัยและอย่าใจร้อนทำให้ชายชราเสียหน้า เราการเรียกคุณว่าแก่ก็เพื่อรักษาหน้าปล่อยเรื่องนี้ไว้คนเดียวคุณจะจ่ายไม่ไหวอย่าบังคับให้ฉันปฏิบัติต่อคุณทำมันด้วย ก่อนที่กู่เหวินเทียนจะพูดจบเว่ยคุณนานก็พูดอย่างเย็นชาคราวนี้ กู่เหวินเทียนดูไอตัวสั่นด้วยความโกรธหน้าแดงแต่เขาทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เขาเกษียณแล้วตามที่พูดไปผู้คนต่างออกไปเพื่อคลายร้อนและพวกเขาไม่มีอิทธิพลเลยในเมืองหลวงของมณฑลเราต้องรู้ถึงความแข็งแกร่งของตระกูลเว่ยในเมืองหลวงของมณฑลแม้ว่ากู่เหวินเทียนอยู่ในอำนาจเว่ยคุนนาน จะโกรธจริงๆอาจจะให้หน้ากูเวนเชียนแก่เขาไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเกษียณแล้ว ดังนั้นเว่ยคุนานจึงไม่ต้องเผชิญหน้าเขาอีกต่อไป จัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่สองร้อยเก้าสิบสี่ไม่ใช่ชั้นเรียนเมื่อกูเหวินเทียนทำอะไรไม่ถูกและบรรยากาศของฉากก็ตึงเครียดทันใดนั้นประตูห้องส่วนตัวก็ถูกเปิดออกอีกครั้งและชายวัยกลางคนในชุดสูทและรองเท้าหนังก็เดินเข้ามา คนนี้คือลิ่งเจิ้นฉวนผู้นำสูงสุดของฮงเฉิงและเขารีบไปทันทีหลังจากรับเว่ยคูน่านมาที่ฮงเฉิง เว่ยคูนานนี่คือฮงเฉิงไม่ใช่เมืองหลวงของจังหวัดคุณทำร้ายผู้คนในดินแดนของฉันโดยไม่ตั้งใจนั่นหมายความว่าคุณไม่จริงจังกับฉันเหรอลิ่งเจิ้นฉวนมองไปที่ผู้คุ้มกันของตระกูลซูที่พื้นแล้วถาม ด้วยใบหน้าเย็นชาเว่ยคุนานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อลิ่งเจิ้นฉวนมาเขาไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลซูจะสามารถปลุกลิ่งเจิ้นฉวนได้แม้ว่าตระกูลซูจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในฮงเฉิง แต่พวกเขาก็ไม่มีกำลังพอที่จะปล่อยให้เมืองผู้นำระดับสูงออกมาข้างหน้า เขาไม่รู้ว่าลิ่งเจิ้นฉวนมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อตระกูลซูแต่เพื่อ chenping นายกเทศมนตรีหลิงฉันหวังว่าคุณจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องนี้และเป็นนายกเทศมนตรีของคุณด้วยเราจะไม่ละเมิดแม่น้ำเว่ยคุณนานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับการมาถึงของลิ่งเจิ้นฉวนแต่เขาไม่กลัวลิ่ง เจิ้นฉวนเมืองเล็กๆในฮงเฉิงยาวเว่ยคุณนานไม่ได้จริงจังเมื่อเขาอยู่ในเมืองหลวงของจังหวัดไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดที่มาพร้อมกับเว่ยคุณนานเพื่อกินและดื่มที่สูงกว่าลิ่งเจิ้นฉวน นี่คือที่ของฉันฉันมีหน้าที่ปกป้องความปลอดภัยของชาวหงเฉิงถ้าคุณทำร้ายคนที่นี่ฉันจะส่งคนไปจับคุณทันทีถ้าคุณไม่ต้องการให้เรื่องเลวร้ายไปกว่านี้คุณก็พาคนของคุณออกไป เรื่องนี้ฉันจะทำเป็นว่ามันไม่เกิดขึ้นลิ่งเจิ้นฉวนโกรธมากกับท่าทีของเว่ยคุนนาน ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจริงเว่ยคุนานระเบิดเสียงหัวเราะฉันจะนั่งที่นี่และถ้าคุณมีความสามารถขอให้ใครสักคนจับฉันถ้าคุณไม่เชื่อฟังก็ส่งฉันออกไปฉันเว่ยคุนานจะใช้นามสกุลของคุณเว่ยคุนนาน ไม่มีความเคารพลิ่งเจิ้นฉวนเลยแม้แต่น้อยเพราะลิ่งเจิ้นฉวนมักจะขัดขวางการจัดตั้งสาขาในฮงเฉิงซึ่งทำให้สาขาของเว่ยในฮงเฉิงไม่สามารถเสร็จสิ้นซึ่งทำให้เว่ยคุนนาน ไม่พอใจอย่างมากและตอนนี้เป็นไปได้อย่างไรที่จะให้หน้าลิ่งเจิ้นฉวนคุณ ใบหน้าของลิ่งเจิ้นฉวนเปลี่ยนเป็นสีแดงและเขากัดฟันด้วยความโกรธ เป็นนายกเทศมนตรีที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อคนของคุณในฮงเฉิงปล่อยเรื่องนี้ไว้คนเดียวมิฉะนั้นฉันเกรงว่าคุณจะสูญเสียหมวกดำของคุณเว่ยคุณนานหยิ่งมากท้องฟ้าอยู่ที่นี่และเว่ยคุณนาน ไม่ใส่ใจด้วยซ้ำเพราะตระกูลเว่ยมีความแข็งแกร่งที่เย่อหยิ่ง บรรยากาศควบแน่นอีกครั้งไม่มีใครพูดอะไรและห้องส่วนตัวทั้งหมดก็เต็มไปด้วยกลิ่นไอแห่งการฆาตกรรม ดงดงดง ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าที่วุ่นวายลินเทียนูรีบเข้าไปในห้องส่วนตัวพร้อมกับผู้คนหลายสิบคนเห็นซูเวนซองรายล้อมไปด้วยเจ้านายสิบคนของตระกูลเว่ยใบหน้าของลินเทียนูเย็นชาพร้อมกับหลายคน คนสิบคนเผชิญหน้ากับเจ้านายของตระกูลเว่ยปกป้องซูเวนซองข้างหลังเขาอย่างแน่นหนา ตอนนี้ซูเวนซองเป็นพ่อตาลูกครึ่งของ chenping และลินเทียนูไม่กล้าปล่อยให้ซูเวนซองทำผิดพลาด เมื่อเห็นว่าลินเทียนูพาใครบางคนมาที่นี่แทนที่จะแปลกใจเว่ยคุณนั่นก็หัวเราะฮ่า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  มันน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่ลินเทียนูจักรพรรดิใต้ดินแห่งฮงเฉิงก็อยู่ที่นี่คนไม่กี่คนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้น่าจะเป็นฮ่องกงเป็นผู้เล่นตัวจริงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหรือไม่เว่ยคุนนาน มังกรที่แข็งแกร่งไม่สามารถเอาชนะงูท้องถิ่นได้แม้ว่าคุณจะเป็นมังกรที่ข้ามแม่น้ำก็ตามหากคุณกล้าสร้างปัญหาในฮงเฉิงฉันจะปล่อยให้คุณมาแล้วไปลินเทียนูจ้องมองที่เว่ยคุนนาน โดยไม่มีความกลัวในดวงตาของเขาหลังจากรับประทานจูลี่พิวความแข็งแกร่งของลินเทียนูก็ดีขึ้นซึ่งทำให้เขากล้าหาญมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากติดตาม chenping และได้เห็นความแข็งแกร่งของ chenping เขาก็ยิ่งไม่กลัวมากขึ้น หากเป็นเช่นนี้ในอดีตลินเทียนูจะไม่กล้าพูดเหมือนเว่ยคุณนานหัวหน้าตระกูลเว่ยหากลินเทียนูมีความกล้าที่จะพูดเช่นนี้ทั้งสองคนจะไม่อยู่ในลำดับเดียวกันเลยจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่สองร้อยเก้าสิบห้าถ้าเจ้ามีความสามารถมาหาข้าเว่ยคุณนานตกตะลึงเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าลินเทียนูจะกล้าพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเช่นนั้นจากนั้นใบหน้าของเขาก็เย็นชาคุณลินเทียนู ก็สมควรที่จะเป็นงูท้องถิ่นเช่นกัน ในตาของฉันคุณไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าไส้เดือน หลังจากเว่ยคุณนานพูดจบฝ่ามือก็ตบลงบนโต๊ะและโต๊ะแข็งก็แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงทันที ครั้งนี้สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปเล็กน้อย และลินเทียนูก็ขมวดคิ้วมากขึ้นเขาไม่คาดว่าเว่ยคุณานจะมีพละกำลังที่ผิดปกติเช่นนี้ วันนี้ข้าต้องเอาตัวฆาตกรที่ทำให้ขาของลูกชายข้าแหลก ตอนนี้ข้าให้เวลาเจ้าพิจารณาห้านาที จะจับมันหรือไม่ก็ตาย เมื่อพูดคำว่า ตาย ออกไปอุณหภูมิในห้องส่วนตัวก็ลดลงทันใดนั้นทำให้สู้เหวินจงและคนอื่น ไม้ยมกสั่นสะท้านประธานซูฉันได้แจ้งคุณเฉินแล้วหากคุณเฉินไม่มาในอีกสักครู่ถ้าเว่ยคุณอันเคลื่อนไหวคุณหนีไปก่อนฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อนำคนมาหยุดฉันผู้คนเกือบรวมตัวกันแล้วลินเทียนูพูดด้วยเสียงต่ำทำตามที่ซูเวนซองกล่าวคุณซูเหวินจงรู้สึกหมดหนทางเมื่อได้ยินว่าลินเทียนูแจ้ง chenping ในอีกด้านหนึ่ง chenping ซึ่งกำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น จู่ๆก็ได้รับข้อความจากลินเทียนูเมื่อ chenping เห็นเนื้อหาของข้อความร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาด้วยออร่าแห่งการฆาตกรรม เฉินผิงคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ซู่หยูฉีดูเหมือนจะรู้สึกถึงกลิ่นอายของการฆาตกรรมบนตัว chenping และถามอย่างระมัดระวัง ฉันสบายดีคุณกินข้าวก่อน เฉินผิงลุกขึ้นคว้าเสื้อโค้ทของเขาแล้วสวมมัน จากนั้นพูดกับตระกูลซูว่า ดูแลคุณหญิงอย่าปล่อยเธอออกไป อัญญประกาศคู่ เขากล่าว chenping ผงะไปครู่หนึ่งเหลือบมองคนรับใช้ที่เคารพของตระกูลซู และทันใดนั้นก็ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ เขาและซูหยูฉีไม่เคยสร้างความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการและพวกเขาก็เข้าใจกันโดยปริยายเสมอ แต่ในสายตาของครอบครัวซูเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นแฟนของซูหยูฉีแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องแน่นอน เมื่อคุณกลับมาฉันจะให้รางวัลคุณ เฉินผิงตบไหล่คนรับใช้และจากไปหลังจากพูดจบนายน้อยชื่อเฉินผิงสบายมากหมดเวลาแล้วคุณคิดว่าอย่างไร คุณต้องการที่จะส่งมอบหรือตายเว่ยคุณนานมองไปที่ซูเวนซองอย่างเย็นชาและถามหลังจากเว่ยคุณนานพูดจบปรมาจารย์ทั้งสิบของตระกูลเว่ยก็วางท่าทางทันทีโดยเผชิญหน้ากับคนหลายสิบคนของลินเทียนู พวกเขาไม่กลัวเลยสายตาของพวกเขาไม่แยแสและร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ในสายตาของคนเหล่านี้คนเหล่านี้ที่ลินเทียนูนำมานั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าพวกฟังที่สามารถถูกเหยียบย่ำจนตายได้อย่างง่ายดาย เว่ยคุณนานฉันจะไม่ผูกมิตรซูเวนซองกล่าวด้วยสายตาที่แน่วแน่ เพราะคุณไม่มีเพื่อนก็ลงนรกซะใบหน้าของเว่ยคุณนานเย็นชาทำมัน หลังจากได้รับคำสั่งนายสิบแห่งตระกูลเว่ยรีบไปหาลินเทียนูและคนอื่นๆเช่นเสือลงเขา ลูกชายของคุณเอาแต่ใจฉันมาหาฉันถ้าคุณมีความสามารถ ในขณะนี้เฉินผิงเดินเข้ามา chenping เมื่อเห็นเฉินผิงกำลังมาสีหน้าของซูเหวินจงแสดงความกังวล ลุงไม่ต้องห่วงผมสบายดี เฉินผิงมองซูเหวินจงด้วยสายตาขอบคุณ เขาไม่เคยคิดว่าซูเหวินจงจะเสี่ยงชีวิตเพื่อเขา คุณเฉิน คุณเฉิน ลิ่งเจิ้นฉวนและกูเวนเชียนทักทาย chenping อย่างสุภาพเมื่อพวกเขาเห็น chenping กำลังมา นายกเทศมนตรีหลิงกูกูขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเฉินผิงกล่าวขอบคุณจู่ๆลิ่งเจิ้นฉวนและกูเวนเชียนก็ดูเขินอายและพูดว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยและพวกเขาก็ไม่ไว้หน้าเรา ให้ฉันจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองมันสายเกินไปแล้วนายกเทศมนตรีลิ่ง กูคุณควรไปกลับไปพักผ่อนเถอะเฉินผิงกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆขอบพระคุณที่รับฟังอย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ